กรณีที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะของหมอเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับ
มีหนังสือประกาศเตรียมขอถอนตัวออกจากการเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญา กับสำนักงานประกันสังคม ตั้งแต่ช่วงกลางปี 2568 เป็นต้นไป
อือหือ
ทั้งนี้ปัจจุบันเนี่ยมงกุฎวัฒนะมีผู้ป่วยประกันสังคมนะครับในระบบมากกว่า 100,000 คน การประเมินของนักวิเคราะห์ก็ระบุนะครับว่าเรื่องนี้เองจะส่งผลบวกต่อเครือโรงพยาบาลอื่น ที่อยู่ในโซนละแวก ถนนแจ้งวัฒนะ
ครับ
เนื่องจากมีโอกาสที่ผู้ป่วยประกันสังคมนะครับที่เคยเป็นผู้ประกันตนของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนั้นเนี่ยจะมีการย้ายสิทธิ์มาใช้กับโรงพยาบาลอื่นในโซนดังกล่าว ทางนี้ประเมิน3หุ้นโรงพยาบาลที่จะได้รับประโยชน์โดยตรง
ครับ
ประกอบด้วย
ครับหนึ่งก็คือบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นั่นเองนะครับ สองก็คือแพทย์รังสิตกรุ๊ปแพทย์รังสิตเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า PHG นะครับแล้วก็ตัวของกรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่า BDMS นะครับซึ่งมีเครือข่ายอยู่ในละแวกนั้นนั่นเองนะครับ
Bangkok Chain Hospital เครือข่ายคือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
อือหือ
นะสาขาที่อยู่ใกล้ บริเวณละแวกดังกล่าวที่สุด
ครับ
คือประชาชื่น
อ่า
จริงๆเขามี World Medical ด้วยใช่ไหม
มี World Medical ด้วย
World Medical นี่จะใกล้กับมงกุฎวัฒนะมากกว่าซะอีก
ใช่ใช่อือหือ
แต่ นะฮะเข้าใจว่า World Medical นั้นไม่ได้รับประกันสังคมถูกต้องไหม
ใช่มันเป็นเงินฐานคนละกลุ่มกัน
ก็คือเป็นโรงพยาบาลแบบอินเตอร์
เป็นอินเตอร์รับต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ขณะเดียวกัน กรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS
อือหือ ครับ
ก็จะมีเครือข่ายโรงพยาบาลเปาโล
อ่า
ซึ่งใกล้ที่สุด
ครับ
ก็คือสาขาเกษตร
ใช่ใช่
เปาโลเกษตรนะ
เปาโลเกษตรนะครับ
ส่วนแพทย์รังสิตนี้ก็ตรงไปตรงมา
อ่าฮะ อืม
นะ
ครับ
ก็โดดๆ
อือหือ
เป็นเจ้าตลาดย่านรังสิต
ใช่ใช่เจ้ารังสิตนะครับนะครับ
โอเค
ฮะ
งั้นน่าสนใจคือถ้าบอกว่า
ครับ
100,000 คนหรือว่ามากกว่า 100,000 ของมงกุฎวัฒนะนั้นเนี่ย
อือหือ
แน่นอนฮะ ถ้าเทียบกับสัดส่วนนะฮะทั้งหมด
อือหือ
ของ BCH
อือหือ
นะหรือตัวของเปาโลเนี่ย
ครับ
100,000 ถือว่าเยอะระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก
อ่า ครับอือหือ
นะแต่ถ้าไปเทียบกับกรณีของแพทย์รังสิต
เออแพทย์รังสิตนะ
ถ้าไปเทียบกับกรณีของแพทย์รังสิตนี่นะ
ครับ
ก็ถือว่าน่าจะทำให้ผลประกอบการเนี่ยเติบโตขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญเลยคุณสุภชัยครับ
ครับนะฮะเพราะว่าถ้าดูแล้วแพทย์รังสิตเนี่ยถ้าดูในฐานในแง่ของระบบประกันสังคมที่เขามีอยู่ประมาณแค่แสนจุดห้า1.5 แสนคนนะ อันนี้ถ้าเทียบดูณปัจจุบันของแพทย์รังสิตนะครับ นะฮะอันนี้ในมุมของว่าถ้าเกิดว่าได้เทียบสัดส่วนเนี่ยถือว่าโอเคถ้าดูของ BCH เนี่ยเรื่องก็ฐานเขาใหญ่ใช่ไหมฮะไอ้จำนวนที่มาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่มากแต่ถ้าเทียบกับแพทย์รังสิตเนี่ยถือว่าสัดส่วนเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะ
ทีนี้ไปไล่เรียงดูนะครับอย่างกรณีของ BCH เนี่ยทาง
ครับ
ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เฉลิมหานพานิช CEO ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว
อือฮึ
ว่าในส่วนของการย้ายสิทธิ์เบื้องต้นเนี่ย BCH มีโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนั่นคือเกษมราษฎร์ประชาชื่น
ครับ
ปัจจุบันมีผู้ป่วยประกันสังคมในระบบเนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 คน
อือฮึ
จากโควต้าทั้งหมด 260,000 คน
ครับ
ดังนั้นจึงสามารถรองรับได้อีกประมาณ 60,000 คน
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือส่วนของ BCH นะ
ครับ
ขณะเดียวกันถ้าไปดูแพทย์รังสิต
อือฮึ
ปัจจุบันเนี่ยมีโควต้าอยู่ 156,000 คน
ครับ
มีผู้ป่วยประกันสังคมในระบบของโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ 155,000 คน
ครับ
ฉะนั้นจะเหลือโควต้าอีกแค่ 1,000 คน
อือฮึอืม
อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
คุณจุฑาบงกฎแย้มสะอาดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจของแพทย์รังสิตเฮลท์แคร์กรุ๊ป ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจเช่นกัน ว่าโรงพยาบาลนั้น อยู่ระหว่าง การขอขยายโควต้า
อืม
เพิ่มเติมนะฮะคือมีแผน
ครับ
เพื่อที่จะขยายความสามารถในการรักษาพยาบาล ดังนั้นเมื่อการขยายโควต้าเพิ่มเติมแล้วเสร็จเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถรองรับ นะฮะผู้ประกันตนที่ไหลมาจากทางฝั่งของมงกุฎวัฒนะได้ทีนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะขยายโควต้าได้เพิ่มอีกเท่าไหร่
อือฮึ อาใช่
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเทียบจากสัดส่วนแล้วเนี่ย
อือฮึ
คือแพทย์รังสิตเขาโรงพยาบาลเดียว
อาๆใช่
ถูกไหมโควต้า 156,000เขามีอยู่แล้ว 155,000นะถ้าสมมติขยายได้อีก
อือฮึ อาๆ อือฮึ
ระดับหนึ่ง
อือฮึ
ขยายได้สัก
อาๆ
20,000นะแล้วปรากฏว่ามี
ครับ
20,000 ที่ไหลมาจากมงกุฎวัฒนะจริงเนี่ย
ครับ
ก็ 20,000 ก็คิดดูว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จาก 155,000
อืมก็ประมาณสักโอ้โฮ20กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
นะ
เกือบๆ20%นะครับ
ส่วนกรณีของ BCH เนี่ยเกษมราษฎร์ประชาชื่นคือเอาแค่เกษมราษฎร์ประชาชื่นที่เดียวเขามีอยู่
อือฮึ ครับ
200,000 นะจากโควต้า
อือฮึ
260,000 นะแต่ว่าต้องบอกว่าโควต้าของทั้งเครือเกษมราษฎร์เนี่ยเขามีอยู่
อืม ครับ
1.6 ล้าน
อืม
แล้วเขามีผู้ประกันตนอยู่แล้ว 1.1 ล้าน
อาใช่
ฉะนั้นแสนที่จะไหลออกมา
อือฮึ
นะฮะจากมงกุฎวัฒนะ
ครับ
ไม่รู้จะไหลมาเท่าไหร่
อาๆ
สมมติไหลมาทั้งจำนวน
อะฮะ
มันก็เป็นประมาณสัก 10% ของทั้งกลุ่ม
อาใช่ๆ
นะฮะแต่มันจะเป็นประมาณสัก โอ้ถ้าได้มา 60,000 เต็มของเกษมราษฎร์ประชาชื่นนี่ก็ 60,000 ของ 200,000 อ่ะ
อาๆๆอาใช่
ก็ลองคิดดูว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้เปาโลเป็นยังไงเปาโล
อืม เปาโลนี่ ปกติเนี่ยล่าสุดเนี่ยของเอาเป็นภาพรวมดีกว่าเพราะว่าเปาโลเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอยู่ในภายใต้ของ BDMS แล้วเขามีฐานประมาณสัก 2% เท่านั้นเองนะ
อืม
ของประกันสังคมทั้งหมดนะคือไม่เยอะอะพูดง่ายๆสัดส่วนน้อยเพราะว่าเปาโลเนี่ยก็ไม่ได้ทุกที่นะ
อืม
อย่างตอนนี้เปาโลพหลโยธินเขาก็ไม่ได้รับประกันสังคมซึ่งตัวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นพญาไทไปแล้วนะครับมันก็จะเหลือเปาโลที่เป็นเกษตรแล้วก็เปาโลที่เป็นแถวแถวลาดพร้าวนะฮะที่มีรับประกันสังคมอยู่นั่นเองนะครับนะสัดส่วนน้อยนะครับ
ครับ ก็คือไม่ได้เน้นในส่วนนี้นะ
ไม่ได้เน้น
แล้วก็ด้วยฐานใหญ่มหึมาของ BDMS
<laughs> ใช่นะครับ
งั้นก็หากมีเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้มีนัยยะสำคัญเท่าไหร่ฉะนั้น
ครับ
ไฮไลท์มันจึงไปอยู่ที่เกษมราษฎร์
เกษมราษฎร์
และแพทย์รังสิต
ได้แพทย์รังสิต
นะถ้าจะเอาจำนวนเนี่ยผมว่าจำนวนทางเกษมราษฎร์คงจะรับได้มากกว่า
ใช่
นะฮะแต่แพทย์รังสิตเนี่ยเทียบในแง่ของอัตราการขยายตัว
ครับ อืม อ่าฮะ
ของผู้ประกันตนในส่วนนี้เนี่ย
ครับ
มันใหญ่บึบเลยนะ
<laughs> เออใช่ใช่
ฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องดูว่าการขอขยายโควต้าของแพทย์รังสิตนี่เขาจะดำเนินการได้แล้วเสร็จและ
อืม อืม
สำเร็จผลได้มากน้อยขนาดไหน
อืมครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอกลางปีหน้าเนี่ย ทางมงกุฎวัฒนะเขาเลิกแล้วเรื่องผู้ประกันตน
ครับ อ่า <laughs> นะครับ
นะ แล้วมันจะไหลออกไปแต่ละโรงพยาบาลเท่าไหร่
อืม
เมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ตอบรับกันค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่ายังน่าจับตามองนะมันก็เป็นประเด็นในเชิงของกระแส
อืม ครับ
นะฮะที่ก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร
อืม
เมื่อวานนี้แพทย์รังสิตปรับตัวเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 10% เนี่ยพี่สุภชัย
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าตอบรับแรงเลยนะในแง่ของราคาหุ้นนะครับก็อย่างว่านะฮะเปอร์เซ็นต์มันเยอะนะฮะเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับแล้วมันเป็นช่วงพอดีนะที่เขาขอต่อโควต้านะขอโควต้าเพิ่มเนี่ยมันเป็นช่วงที่มงกุฎเขาเลิกพอดีนะครับ
ครับ โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะฮะหากมีความคืบหน้าก็คงได้มารายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ ครับ